ค่ะวัวตัวนี้ เป็นวัวสายพันธุ์ชาโรเล่นะคะ เลือด เลือดห้าสิบนะคะ รู้ได้ไงว่าเลือดห้าสิบถามหมอค่ะหมอหมอที่เขามาดูนะคะมันมันไม่ใช่เลือดร้อยนะคะ ทุกคน วัวตัวนี้กลับสัดตอนอายุสามปีกว่านะคะ ทุกคน ส่วนวัวตัวนี้นะคะ ทุกคนเป็นลูกของแม่ขาวตัวนี้นะคะ กลับสัดตอนอายุเก้าเดือนนะคะ มีลูกตอนอายุเก้าเดือน มันทับกันเองนะคะ ว่าในคอกนั้นมี มีตัวผู้ก็เลยทับกันเอง กลับสัดเร็วมาก เป็นลูกของแม่ที่กลับสัดตอนอายุ สามปีกว่านะคะ ส่วนตัวนี้ สีดำกลับสัดตอนอายุปีกว่า จำไม่ได้ว่าปีกี่เดือนนะคะ น่าจะปีสี่เดือนนะคะ ทุกคน ตัวนี้ก็ทับกันเองในคอก ลูกออกมาเป็นตัวนั้นนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ เพื่อนๆนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องการกลับสัด บางบางท่านนะคะ บอกว่า วัวทำไมไม่กลับสัดอายุสามปี ก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการกลับสัดว่า อายุวัวอายุมากแล้วสามปี แล้วทำไมถึงยังไม่กลับสัด สาเหตุของการไม่กลับสัด มีอยู่ไม่กี่สาเหตุนะคะ ทุกคน จริงๆแล้ว วัวทุกตัวมันกลับสัด แต่เราคิดว่าทำไมมันถึงไม่กลับสัด เพราะเราไม่ทราบว่ามันกลับสัด ยังไงนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มือใหม่นะคะ ทุกคน แต่วัวแต่ละตัวก็มีลักษณะแตกต่างกันแต่ละสายพันธุ์ บางสายพันธุ์ก็อาจจะ กลับสัดช้า บางสายพันธุ์ก็อาจจะกลับสัดเร็ว มันไม่มีความแน่นอนนะคะ ทุกคน ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์และสายพันธุ์ ถ้าอาหารสมบูรณ์ เชื่อว่า วัวนั้นกลับสัดแน่นอนค่ะทุกคน แต่เราไม่ทราบว่ามันลักษณะการกลับสัดของวัวนั้นมันเป็นยังไง เนื่องจากว่าลักษณะการกลับสัดของวัวนั้นมันมี ลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ บางตัวกลับสัดเงียบ เงียบนี่คือเงียบจริงๆนะคะ ไม่แสดงอาการใดๆเลย อย่างเช่น บางตัวจะร้องทั้งวันแล้วก็เดิน เดินวนรอบ รอบหลักที่เราปักไว้ นั่นก็เป็นลักษณะหนึ่งที่กลับสัดนะคะ ร้อง บางตัวก็มีน้ำเมือกออก แต่ไม่ร้องไม่อะไรเลย บางตัวก็ขึ้นขี่ตัวอื่น ลักษณะการกลับสัด มันจึง ไม่เหมือนกันนะคะ บางที วัวของเพื่อนๆอาจจะกลับสัดแบบเงียบ ทำให้เราไม่รู้ สามปีนี่อาจจะกลับสัดแล้วก็ได้แต่เราไม่รู้ ถ้าเราเกิดถ้าจากประสบการณ์นะคะที่เติ้ลขวัญ ได้เจอมาก็คือตัวนี้สามปีกว่าแล้วคิดว่าทำไมถึงมันไม่กลับสัดจริงๆแล้วมันกลับสัดแล้ว แต่ว่าไม่รู้นะคะไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรบางทีมันร้องร้องอย่างเดียว นานๆร้องแล้วก็ก้มกินหญ้า ซึ่งมันเป็นลักษณะที่ แสดงออกที่แบบ เรียกว่าสัตว์เงียบนะคะทุกคน เราไม่รู้ว่ามันกลับสัด ทีนี้วิธีการแก้นะคะเติ้ลขวัญก็แก้โดย การเอาใบใบหนามนะคะทุกคนลองไปทำดูนะคะใบหนามใบแก่นะคะ เอามา หั่นหั่นตากแดดจากนั้นก็เอามาบด บดให้ละเอียดแล้วก็ให้วัวกินนะคะ ลองทำดูนะคะทุกคนวิธีการแก้ ปัญหาของวัวกลับสัดไม่ชัดเจนนะคะ ไม่ชัดเจน ไอตัวนี้หลังจากที่เติ้ลขวัญให้กินแล้ว ให้กินใบหนามนะคะ เติ้ลขวัญไปหามาประมาณหนึ่งครุปูนนะคะ หนึ่งครุปูนไปหามาแล้วก็บด ตากแดดแล้วก็บดให้วัวตัวนี้กินประมาณหนึ่งครุปูนก็ให้กินให้กินเลยนะคะไม่ได้ไม่ได้ผสม ไม่ได้ผสมรำมันกินนะคะตัวนี้ตัวนี้มันกินแต่ถ้าเพื่อนวัวเพื่อนไม่กินก็เอาอาจจะผสมรำให้มันกินก็ได้นะคะทุกคน ประมาณหนึ่งครุให้กิน อาจจะให้กินเช้าเย็นก็ได้ ลองลองไปทำดูนะคะหลังจากที่ทำดูแล้วคือวัววัวตัวนี้นะคะวัวตัวสีขาวเนี่ย มันกลับสัดชัดเจนคือมีน้ำเมือก น้ำเมือกแล้วก็ขึ้นคร่อมตัวอื่นขึ้นขี่ตัวอื่นนะคะ จริงๆมันกลับสัดนานแล้วแต่ว่ามันกลับสัด เงียบแสดงอาการเป็นสัตว์ไม่ชัดเจนแล้วทำให้เราไม่สามารถที่จะผสมได้ วิธีแก้ก็อย่างที่เติ้ลขวัญบอกนะคะลองลองลองไปทำกันดูนะคะ จะได้ผลยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันคือผลมันไม่การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไปลองทำดูนะคะอันนี้ความรู้นี้ก็ได้มาจาก คนที่เขาทำแล้วประสบผลสำเร็จเติ้ลขวัญก็ลองมาทำดูเติ้ลขวัญเองก็ประสบความผลผลสำเร็จนะคะทุกคน วิธีการแก้การกลับการแสดงสัตว์ไม่ชัดเจนก็มีหลายวิธีบางคนก็ใช้พวก ใช้ฮอร์โมนใช้อะไรนะคะเร่งการกลับสัดหรือหรือกำหนดการกลับสัด ของวัวเพื่อนๆก็ลองไปศึกษาใน YouTube ดูอีกทีหนึ่งนะคะนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เติ้ลขวัญใช้นะคะทุกคน หรือไม่ถ้าอยาก รู้ว่า มันมีอาการกลับสัดหรือไม่ก็ลองไปส่องก้นมันดูนะคะทุกวัน ตอนเย็นเวลามันนอนตอนเย็นเวลาวัวมันนอนเพื่อนๆก็ลองไปส่องก้นมันดูนะคะถ้ากลับสัด ก็อาจจะมีน้ำเมือกไหลออกมานะคะ ประมาณทุ่มสองทุ่มเพื่อนๆก็ลองไปส่องดูนะคะ มันจะ มีน้ำเมือกไหลออกมาถ้ามันกลับสัดนะคะ เติ้ลขวัญก็เคยทำมาแล้วทำแบบนั้นแหละทำทุกวัน ไปส่องบางวันก็ ไปก็ไม่เจออะไรอ่ะก็ไปทุกวันอย่างนั้นแหละหนึ่งเดือนเต็มอ่ะเพราะว่าวัวกลับสัดทุกยี่สิบเอ็ดวันเนาะ ก็ยี่สิบเอ็ดวันนั้นก็ไปส่องดูทุกวันนั่นเลยค่ะถ้าวันไหนมีเมือกแสดงว่าอ่ะวัวเราวัวเรากลับสัดแล้ว ตอนเช้าก็ลองให้หมอมาดูว่าวัวเนี่ยกลับสัดไหมใช่ไหมพอผสมได้ไหมถ้าสามารถที่จะผสมได้ก็ผสมให้หน่อย อ่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะหากมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องเติ้ลขวัญเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาก่อนไปก่อนนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่รับชม หากมีคอมเมนต์ติชมใดๆก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ได้นะคะทุกคนเติ้ลขวัญยินดีรับฟังและนำไปปรับปรุง ในการทำคลิปให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะขอบคุณค่ะ